สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตู้ลำโพงตู้ซับ รถยนต์ เป็นฉบับเต็มสักที หลังจากที่ หยุดไปหลายวันครับไม่ได้ทำคลิปเลย มัวแต่ไปเที่ยวอยู่ <laughs> มัวแต่ไปทำนู่นทำนี่อยู่ครับก็เลยไม่ได้มาทำคลิปไอ้ลำโพงตัวนี้ต่อเลย ก็วันนี้เดี๋ยวว่าจะมา รีวิวกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันน่าจะจบแล้วแหละแต่ว่า ผมว่าผมมันไอ้ตู้เนี้ยผมยังไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องมีโมเพิ่มแน่นอน เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงมันก่อนแต่ว่าผมจะไม่เปิดดังนะผมเปิดเบาๆพอนะเพราะว่าตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้ว ผมเราพอดีเลิกงานไงหลังเลิกงานก็เลยมาอัดคลิปซะหน่อย พอมันหลังเลิกงานมันก็เลยดึก มันดึกครับมันก็เลย มันก็เลยดึกไงก็เลยเปิดดังไม่ได้ โดย ตู้นี้นะครับผมจะใช้แอมของ ที บี สองหนึ่ง นี่ ที บี สองหนึ่ง โดยการทำการโม เอาแผ่นอะคริลิกใสๆมาตัดเอา นี่แล้วก็กดสวิตช์มีไฟ แต่ว่ากดแล้วมันไม่ติดมันต้องกด double กดกดติดแล้วนี่ให้ไฟสว่างมันถึงจะติดเพราะว่าแบตเตอรี่มันตัด นี่ครับตัวแอมก็จะเป็น ที บี สองหนึ่ง ที่มี volume อยู่ห้า volume นี่ ห้า volume ก็สามารถปรับได้แล้วก็มีจุดชาร์จ ตัวนี้ของเดิมมันจะเป็นแอม sub ผมไม่รู้ว่ากี่วัตต์นะผมถอดออกไปแล้วแล้วผมก็ตัดแผ่นพลาสติกมาแปลงใส่แล้วก็เอาแอมมาใส่ นี่มันก็เลยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วก็หู หูจับตรงนี้ตอนแรกมันอยู่ข้างหน้า ตอนแรกมันอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นตัวที่กันลำโพงไอ้ตัวนี้ไว้ ผมก็ถอดออกมาเนี่ยรอยเดิมมันยังอยู่เลยเห็นไหม รอยเดิมตรงนี้ยังอยู่เลยหูมันจะยึดตรงนี้แล้วก็ยึดตรงนี้ เพื่อว่ากันอะไรไปโดนดอกมันแต่ว่าผมก็ถอดออกมาเอามาใส่ด้านข้างแทนเพราะว่าเวลาผมเอาไปวางไว้ ไว้กำแพงหรือชนอะไรอะป้องกันมีอะไรมากระแทกตัวนี้ไงเพราะว่าผมจะไปวางในรถยนต์ ตู้เนี้ยผมว่าผมจะโม ผมจะโมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปวางทิ้งไว้ในรถยนต์เลยแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยทำเป็นจุดต่อนะอาจจะเป็นเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปแล้วก็อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเลยให้มันอยู่ในรถยนต์ไปเลยก็คือให้มันเป็นช่วย ช่วยกับเครื่องเสียงรถยนต์ไปเลยเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยโมครับ เนี่ยผมก็เลยเอาไอ้นี่มากันไว้เวลาอยู่ในรถยนต์เวลามันโดนอะไรกระแทกจะได้ไม่โดน volume พวกนี้ จะได้ไม่เสียหายนะนี่ส่วนลำโพงตอนแรกมันเป็นดอก sub ตัวเดียวครับเป็นดอกสิบสองนิ้วตัวเดียว อันนี้ดอกสิบสองนิ้วนะเป็นสิบสองนิ้วตัวเดียวแต่ว่าผมได้ทำการ modify มันใหม่โดยผมเจาะเสียงแหลมเพิ่มเป็นแหลมสองนิ้ว ใน Shopee ขายดอกละหกสิบบาท แล้วก็เอาตะแกรง ตะแกรงพัดลม อ่ะ ส่องให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ เป็นแหลมสองนิ้วนะครับ แล้วก็เอาตะแกรงพัดลมสองนิ้ว เอามาใส่อุดมัน เพื่อว่ากันไอ้พวกเอานิ้วไปไปจิ้มมัน มันต้องมีอยู่แล้วแหละ ไอ้พวกที่เห็นนะแล้วอยากจิ้มอ่ะ มันต้องมีอยู่แล้ว เพราะไอ้พวกมือบอนพวกเนี้ย ผมก็เลยต้องเอาตะแกรงมาปิดกัน ส่วนไอ้พวกนี้กดไม่เป็นไร ไม่ยุบ แล้วก็ลำโพง ลำโพงเสียงเสียงกลาง ตัวนี้ผมก็ไปเอาสามนิ้วของยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้ ตัวนี้มันจะเป็นสี่ สี่โอห์มสิบห้าวัตต์ ตัวนี้ก็เอามาแทนก็เจาะ ไอ้ตัวนี้เอานิ้วกดได้เหมือนกัน ไม่มีสะดือ อืม ก็เลยไม่ต้องมีอะไรมาปิดมัน ส่วนไอ้นี่ก็แหลมเหมือนกัน โดยลำโพง ที บี สองหนึ่ง ไง ไม่ใช่ลำโพง ที บี สองหนึ่ง แอม ที บี สองหนึ่ง อ่ะ มันจะเป็น สองจุดหนึ่ง Channel ไง ผมก็เลยเอามาต่ออย่างนี้ได้ไง ส่วนลำโพงดอกนี้กับดอกนี้ขนานกัน อันนี้กับนี้ขนานกันนะ ส่วนดอกนี้กับดอกนี้ก็ขนานกัน เนาะ แล้วก็มีท่อลม ตัวนี้ผมลองไปเปิด เปิดเทียบกันแล้วนะ เทียบกับ เจ บี แอล ตัวนี้ผมยังบอกให้เลยว่ายังสู้ เจ บี แอล ไม่ได้ เพราะว่าที่มันสู้ไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแอมของ ที บี สองหนึ่ง ซึ่งแบต แบตผมใช้แบตสิบเก้าโวลต์ มันก็เลยยังดังสู้ เจ บี แอล Party Box ตัวร้อยวัตต์ไม่ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเบาๆกันพอนะ เพราะว่ามันดึกแล้ว มันดึกแล้วเปิดดังไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นี่จะโดนด่าเอา เดี๋ยวนี้เปิดดังไม่ได้ครับ สี่ทุ่ม เอาแค่พอมีเสียงพอแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าอยากได้ดังๆก็ ไปลองดูคลิปเก่าๆผมแล้วกัน ไหนวะ หาไม่เจอวะอ๋อเจอละ ดูดิ คุณดูบลูทูธผม <laughs> นี่ ให้ดูบลูทูธผมเยอะไหมล่ะ เห็นปะ บลูทูธผม ผมมีบลูทูธกี่ตัวก็คิดดูแล้วกันเนี่ย เพียบไปหมดเนี่ย ดูดิ นี่บลูทูธที่ผมเชื่อมต่อดูดิ แค่ แค่เป็นไอ้พวกบอร์ด ไอ้ ไอ้ของ ไอ้เนี่ย บอร์ดดำดูดิ เห็นปะ ชื่อมันเนี่ย ผมก็เลยต้องตั้งชื่อไว้เยอะ กล่องมั่ง ตู้ปิด ตู้แดงมั่ง แต่ตู้นี้มันสิบสองนิ้ว ผมก็เลยตั้งชื่อสิบสองนิ้วไว้ นี่ เชื่อมต่อแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบเพลงให้ฟังกัน สักนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน เอาเพลงคุณราชันก่อนเนาะ เบาๆกันก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงพอประมาณให้ฟังแล้วกัน ไม่ต้องดังมาก มันดังดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง อ้าว ไม่ดัง โม้มากไปหน่อยเสียงไม่ดัง แป๊บหนึ่ง ขอเช็คก่อน อ้าว ชิบหายแล้วครับ ไม่ดังครับ อุตส่าห์โม้ไว้ แป๊บหนึ่งครับ โอเค
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา
เป็นไงเสียง
ปิดภาพของน้องตรงหน้าแต่ว่าไม่อาจกั้นใจ
อัดแหลมขึ้นหน่อย
พี่ยังยืนมอง
โอ้ยแหลมดีไหมล่ะ
ส่งน้องลับตาเข้าไป
โอเคลดแหลมลงนะ
สองเราต่างเป็นแรงใจ
อัดอัดเสียงกลางเพิ่ม
ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง
เป็นไง เดี๋ยวจะอัดเบสเพิ่มนะครับ
บนทางรักอันมื
อัดเบสเพิ่ม
ดมน น้อยวาสนาชินชารุค่าของคน
นี่อัดเบสเพิ่มแล้วนะ
บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน
เสียงใช้ได้แหละ
ทุกภัยเข้ามา
เสียงดีอยู่แล้ว
เผชิ ญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล
แต่ว่าแอมมันยังขับดอกไม่ไหวนะ
ตราบใด บนฟ้า
เห็นมันเด้งไหม
ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย
นี่เปิดเบาๆ พอแล้วครับ
รอคอยปลายทางที่ฝัน
ไม่อยากเปิดดังมากครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าก็คือเบสนะมันดีอยู่แล้วเพราะว่าดอกมันใหญ่ไงผมบอกให้ว่ามันดังดีขนาดคุณเห็นไอ้เครื่องดูดฝุ่นผมที่อยู่ข้างหลังนั่นป่ะ
หัวใจคนจน
ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนั่นสั่นแก๊ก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 เลยนะเวลาเปิดดังๆอ่ะนู่นนู่นนู่นอีเมอร์เฟกนู่นข้างหลังน่ะ ไอ้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็นหุ่นยนต์น่ะพอเจอดอกนี้เข้าไปมันสั่นแก๊ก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 เลย เนี่ย ผมบอกว่าดูหนังนะสบายๆเลย เนี่ย
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย
เสียงแหลมก็ซิกซิกซิกเลย
รอคอยปลายทางที่ฝัน
โอเคเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง
หัวใจ
เพราะว่าผมว่าผมว่าจะเอามาโมอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ว่าภายในผม ทำอะไรไปบ้างโอ้พอปิดมี pop sound จริงๆเราต้องปิดไอ้นี่ก่อน ตัวนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็ต้องผมว่าจะโมอีกรอบหนึ่ง จริงๆก็ไม่อยากแกะบ่อยหรอกเพราะว่าถ้าเราแกะบ่อยละรูสกรูมันจะมีปัญหาแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องแกะให้ดู ถ้าเราแกะบ่อยๆไอ้รูที่มันยึดน็อตน่ะมันจะสึกอืม แต่ว่าแกะให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าไม่แกะให้ดูพวกคุณก็จะสงสัยก็ขี้เกียจผมรู้พวกคุณขี้เกียจจะไปดูคลิปเก่าๆผมอีก นี่ แกะให้ดูเลย นี่มีสว่านแบบนี้ก็สะดวกดีนะไม่แพงด้วย ตัวละห้าร้อยบาท เพราะเอามาไขได้สบายเลย เนี่ย สำหรับที่ใครอยากจะเป็นประกอบขายจริงจังก็ เนี่ยแหละครับ จัดไปโอเค ลำโพงมันจะเป็นดอกแม่เหล็กไม่ใหญ่มากหรอกแต่ อืม แต่ว่าขนาดนี้ลำโพงมันแม่เหล็กดูมันไม่ใหญ่ แอม ที บี สองหนึ่ง ยังขับไม่ไหวเลยนะ เนี่ย เห็นไหม มันมันเบานะตู้นี้ ข้อดีของมันคือผมว่าน้ำหนักมันโอเคเลยน้ำหนักมันพอที่จะแบบยกไปไหนมาไหนได้อะเนี่ยลำโพงผมก็ยกมือเดียวได้สบายเลยเนี่ยมันเบาเพราะว่าเหล็กมันก็บางๆอย่างกับเหล็กสังกะสี แล้วแล้วก็วอยก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะวอยวอยข้างในมันเนี่ย ใหญ่พอสมควรอืมแม่เหล็กก็ ถ้าแม่เหล็กถ้าเทียบกับพวกลำโพงพวก เอช เค หกจุดห้า นิ้วหรือ เอช เค ห้าจุดสองห้า นิ้วอ่ะไอ้นี่ใหญ่กว่าเยอะอืม ลำโพงพวกนี้ใหญ่กว่าเยอะแล้วผมก็วัดละผมเอามิเตอร์มาวัดแล้ววัดไอ้ตัวนี้แหละ ตัวนี้มันจะเป็นลำโพงสี่โอห์มครับสี่โอห์มแต่ว่าเรื่องวัตต์ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมบอกให้ไม่ต่ำกว่าร้อยวัตต์หรอกเกินร้อยวัตต์แน่นอน อืม เพราะว่า แอม ที บี สองหนึ่ง ผมขับไม่ไหว ส่วนข้างใน อืมไปดูกันใกล้ๆ ก็เห็นไหม ผมเอาแบตสว่านไฟฟ้า ตรงนู้น เป็นแบตสว่านไฟฟ้าครับแต่ว่าแบตมันแค่สิบเก้าโวลต์ไง เนี่ยแบตข้างในตัวนู้นนู่นสิบเก้าโวลต์ผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็แอมตัวนี้ก็เป็น ที บี สองหนึ่ง เนี่ยครับ ส่วนลำโพงผมก็เดินสายง่ายๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมว่าผมจะทำใหม่อยู่ ผมว่าจะยัดบอร์ดไอ้ตัวตัวนี้เดี๋ยวหยิบมาให้ดู คือตอนนี้ผมมีอยู่สองไอเดียครับ สอง สองไอเดีย โดยผมมองดูแล้วแอม ที บี สองหนึ่ง อ่ะมันจะขับดอกสิบสองนิ้วตัวนี้ไม่ไหวไง ตอนแรกไอเดียแรกผมว่าจะเปลี่ยนแบตไอตัวนี้แล้วก็ใส่ step up ให้เป็นยี่สิบสี่โวลต์แต่คิดไปคิดมาก็ยี่สิบสี่โวลต์ก็น่าจะยังขับไม่ไหว ผมก็เลยไอเดียแรก ให้พวกคุณช่วยคิดแล้วกันไอเดียแรกของผมก็คือจะเอาแอมตัวนี้นี่คือแอมเดิมของมัน เนี่ยตัวนี้คือ แอมเดิมของมันผมบอกให้ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยวัตต์หรอกเกินร้อยวัตต์อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น class พวก class เอ บี class C อะไรอะผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ดูคุณดูมันมี step up อ่ะดูขดลวดมันดิ แค่สังเกตตัว capacitor ที่มันใส่ตัวเนี้ยกับขดลวดตรงเนี้ย ก็ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าวัตต์มันสูง ถ้าวัตต์ไม่สูงอ่ะ ลวดมันจะ เหมือน step up เล็กๆของเราอ่ะ ลวดมันจะน้อย ลวดมันจะนิดเดียว แต่ตัวเนี้ยขดลวดมันใหญ่ มันเยอะ มันพันขดเยอะ อย่างเงี้ยแสดงว่ากระแสมันต้องสูง ถ้ารอบเยอะจะได้โวลต์สูง แต่ถ้าขดลวดเนี่ยผมเดาว่ามันขนานกัน คือมาเอาขดลวดมาตีตีคู่กันนะ แล้วมันก็มาพันพัน ยิ่งขนานกันมันก็จะเหมือนเป็นขดลวดเส้นใหญ่อะ กระแสมันจะสูงครับ จริงๆดูจากฝั่งนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ขดลวดมันใช่ไหม ขดลวดมันจะอยู่ประมาณ ประมาณจุดนี้เนี่ย แสดงว่ามันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยแปดขาเนี่ย แปดขาก็คือแสดงว่ามันน่าจะมี อันนี้ ก็น่าจะต้องมีสี่ขดนั่นแหละ อืม เนี่ย ก็คือมีสี่เอ้ย มัน มันขนานกันอยู่ใช่ไหมเพราะอันนี้ อันนี้มันต่อถึงกันใช่ไหม จุดนี้แสดงว่ามันมีแค่สองขด ก็ไม่รู้ว่ามันทำ ทำอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีสองขดแค่นั้นแหละ อืม แต่จริงเนี่ยมันต่อขนานกัน คือมันเอาลวดมาตีเกลียวกันน่ะ อืม เข้าใจกันนะ แล้วก็วิธีการดู ไอ แอม แอมพวกเนี้ย จะดูว่าวัตต์สูงไม่สูงอ่ะ ขอให้ดูที่ capa ตัวนี้ครับ capacitor ที่ใช้อ่ะ ให้ดูที่โวลต์มัน ถ้าโวลต์เยอะอ่ะ แสดงว่าไฟมันจะสูง ไฟสูงอ่ะ แอมมันก็จะแรงเป็นธรรมดา โดยตัวเนี้ย มันจะใช้ สองพันสองร้อย ไมโครต่อตัวนะ ห้าสิบโวลต์อ่ะ อืม มันใช้ไฟใช้ capa สูงถึง ห้าสิบ โวลต์เลย ที่มันใช้ ห้าสิบ โวลต์แสดงว่าไฟเลี้ยงตรงเนี้ย เดาเอาง่ายๆเลย น่าจะ เยอะอ่ะ <laughs> น่าจะ เอางี้ดีกว่า ผมวัดให้ดูเลย แป๊บหนึ่ง ไม่อยากจะเดา ก็เลยเดี๋ยววัดให้ดูแป๊บหนึ่ง โอเค เตรียมอุปกรณ์กันแล้วครับ ตอนแรกก็อยากจะเดา แต่ว่าเอาจริงๆ ระดับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนาะ จะมาเดาสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ครับ เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือวัดในการเช็คซะหน่อยว่า ไฟเลี้ยงของตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผมมองว่ามันเป็น มันจะใช้ไฟเป็นแบบว่าบวกลบกาวอะ่ะ เหมือนแอม แอมยุคเก่าๆที่ไม่ใช่ digital amp อะไฟมันจะมีบวก มี มีลบ มีขั้วบวก ขั้วบวกนี่ อันนี้คือขั้วบวก ดูจากฝั่งนี้มานะ ก็คือขั้วนี้ขั้วบวก แล้วขั้วลบก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วตรงกลางก็จะเป็นขากาว ก็น่าจะเป็นแอมพวก เอ บี แล้วมั้ง เดาเอา ก็คือไฟมันจะเป็นบวกลบกาวครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูว่ามันกี่โวลต์ นี่ครับ ผมก็ ใช้นี่ ตัวนี้เลย จัม แบตมอเตอร์ไซค์ หนีบมันเลย เพื่อจะได้รู้ไปเลย ต่อแล้วก็วัดกันไปเลย ว่าไฟมันกี่โวลต์ครับ ส่วนไอ้นี่มันจะต้องต่อถึงกันสองอัน อืม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ต่อวัดกันไปเลย หนีบไม่ได้อีก เราจะหนีบยังไงดีวะเนี่ย เพราะว่ามันต้องมีขารีโมทเส้นหนึ่ง อืม โอเค เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อแป๊บหนึ่ง คือ ไอแอมรถยนต์ไง แอมรถยนต์มันจำเป็นจะต้องมีขารีโมทเพื่อเอาไว้ทิก เหมือนว่าเวลาสตาร์ทรถเมื่อไหร่ให้มันทำงานน่ะ นี่ผมก็ต่อขั้วบวก ขั้วบวกให้มันถึงกันอันนี้ โอเค ต่อปั๊บ นี่ ไฟติดแล้ว โอเค ทีนี้เราเราอยากรู้ใช่ไหมว่า ไฟเลี้ยงมาเท่าไหร่เราก็มิเตอร์มาวัด ยิ่งโวลต์สูง โวลต์สูง วัตต์ของพวกเนี้ยมันก็จะสูงตามครับ เราก็ลองวัดดูเลย จากที่ดูขาเมื่อกี้ว่ามันกี่โวลต์ ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ ว่ามันกี่โวลต์ ซูมดูใกล้ๆ โอเค อันไหนวะ บวกลบกาว ไม่เป็นไรมิเตอร์มันกลับขั้วได้ นี่ครับ คือคู่หนึ่ง สามสิบโวลต์ครับ แต่ทีนี้ สามสิบโวลต์ อีกฝั่งหนึ่งก็ สามสิบโวลต์ด้วยเช่นกัน คือมันเป็นไฟ สามสิบ ก็คือลบ สามสิบ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็บวก สามสิบ เป็นไฟสามขั้ว บวกลบกาวไง พอรวมแล้วก็คือ หกสิบ โวลต์ครับ แสดงว่า มันใช้ไฟสูงถึงเนี่ย หกสิบเอ็ด โวลต์เลย เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า จอเห็นไหม จออาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ่ะวัดให้ดูใหม่อีกรอบ นี่ครับ ถ้าผมวัดคอมอย่างเงี้ย เห็นไหม หกสิบเอ็ด โวลต์ เป็นไง เห็นไหม เอาให้ดูอีกรอบ ไม่ใช่กระจอกงอกง่อยครับ หกสิบเอ็ด โวลต์ เพราะว่าขนาด แอม ที บี สองหนึ่ง ยังใช้แค่ ยี่สิบสี่ โวลต์เอง และดูตัวนี้ใช้ถึง หกสิบเอ็ด โวลต์ คุณก็คิดถึงความแรงของมันแล้วกัน อืม ของเดิมแม่งวัตต์บ้าบอเลยแหละ วัตต์น่าจะรุนแรงแน่นอน ที บี สองหนึ่ง ผมก็เลยขับไม่ออกไง ทีนี้ผมก็เลยมีไอเดียอยู่ ไอเดียแรก ก็คือผมจะเอาแอมตัวเนี้ย เอาแอมตัวเนี้ยนะ เอามาโม เอาเอามาโมโดยหาวงจรบลูทูธมาใส่อ่ะ อาจจะใช้ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ก็ได้ เอามาต่อกับชุดนี้ เนี่ย เอามาต่อกับชุดนี้ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที เอามาต่อ เนี่ย แล้วก็จัมป์ไฟ สิบสอง โวลต์มาเลี้ยง ห้าสิบสอง เอ็ม ที ไง แล้วก็อาจจะยัดแบตเตอรี่ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ผมก็จะยัดแบตไปสักสองลูกเลย เพราะว่าผมมีอะไรอยู่ นี่ แบตนี่ห้าแอมป์อันนี้อีกเจ็ดแอมป์ อัดเข้าไปเลยนี่ลูกนี้มันจะใหญ่กว่าเนี่ย ของใหม่ๆเลยไม่แพงครับลูกละสามร้อย สี่ร้อยเองถูกๆเนี่ยจะอัดแบตเข้าไปสักสิบสองแอมป์เลยดีดีไหม ก็คิดดูก่อนเนี่ยยังไงถ้าอัดไปแบตสองลูกอ่ะมันอยู่ได้นานอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้คือไอเดียแรกนะโดยจะเอาบอร์ดตัวนี้มาโม มาโมใส่ ใส่ไอตัว บลูทูธเข้าไปหรือว่าผมจะใช้บอร์ดตัวนี้เลยแต่ว่าบอร์ดตัวนี้อีกบอร์ดหนึ่ง มันชอบมีปัญหาครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อจริงจังเลย ตัวนี้จะเป็นบอร์ด เอช ที สองหนึ่ง ซึ่งผมซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ซื้อมาหลายเดือนแล้ว สองสามเดือนแล้วยังไม่ได้ แค่เอามาลองเสียงเฉยๆยังไม่ได้ต่อจริงจัง หรือว่าผมจะใช้แอมป์ตัวนี้เลยต่อแต่แล้วผมจะต้องใช้ step up ที่มัน วัตต์สูงๆอ่ะผมอาจจะใช้แบตสองลูกสิบสองโวลต์เมื่อกี้แหละแต่ว่าผมต้องใช้ step up พวกนี้เลย step up พวกพันวัตต์นี่อัดไปแม่งเลยดีไหมเนี่ยแต่ตัวนี้พังอยู่นะยังไม่ได้ลองซ่อม พอดีเนี่ยมันโยกอืมผมมีสองตัวอีกตัวหนึ่งเอาไปต่อกับโซลาร์เซลล์แล้ว เนี่ยหรือว่าผมจะใช้ ตัวสิบสองโวลต์แล้วก็ step up วันนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ step up หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เอามาเพื่อจะเอามาใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันก็ ห้าร้อย หกร้อย วัตต์แล้ว ตัวนี้วัตต์สูงอยู่นะ อืม ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี เนี่ย เอช ที สองหนึ่ง แต่ว่ามันเสียบ่อยไงผมก็ผมก็จริงๆผมก็กลัวมันจะเสียเหมือนกันนะเนี่ย เอช ที สองหนึ่ง มันคือหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์คูณสองอ่ะก็คือสามร้อยยี่สิบแล้วแล้วก็บวกซับวูเฟอร์อีกสองร้อยยี่สิบ วัตต์อ่ะเนี่ย ก็รวมๆแล้วก็ ประมาณหกร้อยสี่สิบ วัตต์เลยตัวนี้ ซึ่งน่าจะรุนแรงมาก ผมก็ยังไม่ได้ต่อจริงจังนะเพราะว่ากลัวมันจะพังเหมือนกันนี่หรือว่าผมจะใช้ตัวนี้ดีแต่ว่าถ้าผมใช้ตัวนี้ผมก็จะต้องเจาะแผ่นเพจใหม่ไง ก็เลยคิดอยู่ว่าเอายังไงดีเพราะว่าแผ่นเพจเดิมมันมันไม่พอดีมั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไม่ได้ลอง หรือว่าพอดีวะเออพอดีนี่หว่า เออถ้าใช้ตัวนี้ก็ไม่ต้องเจาะแผ่นเพจครับ ใช้ของเดิมมันไปเลย ยู เอส บี ก็ไม่ต้องไปสนใจมันอาจจะเจาะรูให้ ยู เอส บี มันหรือว่าอาจจะไม่เจาะก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วนะลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าจะให้ผม อยากจะโมตัวไหนดีแต่ใจจริงผมก็อยากจะโมตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นของเดิมของมันมันออกแบบมาดีแต่ว่าผมต้องย้าย volume ไง ค่อยย้าย volume สองตัวนี้ออกมา แล้วก็เอา ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ที่ผมมีย้ายมามันก็จะเป็น ห้า ห้า ห้าช่องเหมือนกันเนาะเหมือนกันตรงนู้นนะ อืมเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันนะลองคิดคิดดูแล้วกันครับช่วยช่วยผมคิดหน่อยแล้วกันเนาะ ว่าจะเอาไงดีก็คอมเมนต์มาแล้วกัน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ กับสูตรนี้ ตามจริงมันก็งบมันไม่แพงนะ ตัวนี้งบไม่ได้แพงอะไรเลยเพราะว่าตู้ผมได้มาพันสาม ตู้ผมได้มาพันสามเอง ถ้าผมใช้ชุดเดิมของมันนะ ตู้พันสามแล้วใช้แอมป์ตัวนี้ แล้วก็บวก ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ไปอีกก็จะเป็นพันหก แล้วก็ลำโพงนั่นก็แค่ประมาณ สี่ร้อย ผมตีไปสี่ร้อยพอ จริงๆมันไม่เกินหรอก ก็คือประมาณ สองพัน เอง ประมาณ สองพัน แล้วถ้าผมจะยัดแบตที่เหลือก็จะเป็นเรื่องปัญหาของแบตแล้ว คืองบก็จะอยู่แค่ประมาณ สองพัน โดยไม่คิดราคาแบตเตอรี่กับ step up เอ้ยไม่ใช่ step up step up ไม่ต้องใช้ดิถ้าใช้ตัวนี้ นั่นแหละ งบจะอยู่แค่ สองพัน เองนะ หยุดแล้วแบตเตอรี่คุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน ถ้าใช้แบตชุดนี้ก็จะประมาณ ห้าร้อย บาท ชุดเนี่ย อันนี้น่าจะ สามร้อย กว่าบาท น่าจะ ห้าร้อย กว่าบาท ตีไป หกร้อย แล้วกัน ถ้าคุณใช้แบตสองลูกนี้ก็เพิ่มไปอีก หกร้อย ก็จะเป็นงบ สองพันหกร้อย บาท นี่ โดยก็จะได้ชุดที่โหดๆประมาณนี้ เนาะ ก็คือถ้างบ สองพันหกร้อย ก็จะได้ชุดประมาณนี้ครับ รวม ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที อีกตัวหนึ่งเนาะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้า สองพันหกร้อย นี่แล้วได้ สิบสอง นิ้วแล้วดังแบบหลังคาสะเทือนนี่ก็ ก็ไม่อายใครแล้วแหละเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไงผมว่าผมโมชุดนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้างั้น ถ้าผมจะโมชุดนี้เดี๋ยว เพราะว่านี่มันไฟ หกสิบ โวลต์ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องจะต้องย้าย volume มัน ย้าย volume แล้วก็เอา ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที มาดัดแปลง ตัวนี้ถ้า ถ้าผมย้าย volume ผมก็จะเอาไอ้ตัวนี้แล้วยัดเข้าไปในตู้แหละ ยัดเข้าไปในตู้หาที่วางสักที่หนึ่ง แล้วก็ต่อสายมาเนาะ ต่อสายย้าย volume ไอ้สองตัวนี้ออกมา ย้ายไม่ยากครับ สอง volume สองตัวนี้ ดูท่าทางแล้วน่าจะ น่าจะไม่ยากมั้ง หรืออาจจะต้องหา volume ใหม่ไปหาบอร์ดเก่าๆผม แล้วก็เอา volume มาใช้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน ว่าจะเอายังไง อืม โอเคนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เสียเวลาเวลามันเกือบครึ่งชั่วโมง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ